กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายชัชวาล แพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 7พรรคไทยสร้างไทย ลูกอีสาน ดินแดนธงกุล่าห้องไห้เกษตรวิสัยปทุมรัฐเมืองสวงครับท่านประธานครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ให้ความสนใจกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เดินทางมาตอบกระทู้ในครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ กระทู้ถามในวันนี้มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ถือเป็นพื้นที่เพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ได้รับเครื่องหมายรับรองคุณภาพเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า GI ตั้งแต่ปี 2550 และในปี 2565 ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ได้รับรองสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากสหภาพยุโรปเป็นที่ยอมรับในระดับสากล แต่ท่านประธานครับ ในขณะที่ทั่วโลกกำลังต้องการข้าวหอมมะลิไทย แต่ในปัจจุบันเมื่อมองดูผู้ผลิต ซึ่งเป็นเกษตรกรรายเล็กกำลังประสบปัญหา ผมเองได้เคยอภิปรายในสภาแห่งนี้หลายต่อหลายครั้งครับ ว่าพี่น้องชาวนายังไม่สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการทำนา จนมีคำกล่าวที่ว่าทำนาปีมีแต่ซังกับหนี้ขอไปครับทำนาปังมีแต่ซังกับหนี้ทำนาปีมีแต่หนี้กับซัง ปัจจัยการผลิตที่ไม่เพียบพร้อม ดินไม่ดี น้ำไม่ถึงเมล็ดพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์ ต้นทุนการผลิตที่สูง ปุ๋ยแพงน้ำมันแพงค่าแรงแพง ราคาผลผลิตที่ไม่มีเสถียรภาพ ไม่สอดคล้องกับต้นทุน หากมองไปยังปัจจัยการผลิต ซึ่งเป็นด่านแรกของการเพาะปลูกโดยเฉพาะเรื่องน้ำพี่น้องชาวทุ่งกุลาร้องไห้ครับท่านประธานมีลำน้ำที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่สำคัญในการชุบเลี้ยงชาวนาในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มาอย่างช้านานนั่นก็คือลำเสียวใหญ่ท่านประธานที่เคารพครับลำเสียวใหญ่ถือเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่สุดของพื้นที่เพาะปลูกข้าวทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่ลุ่มน้ำ2,300,000 ไร่ครอบคลุม 8 อำเภอ 3 จังหวัด ความยาวตลอดลำน้ำ 245 กิโลเมตร อยู่บริเวณทิศเหนือของพื้นที่ทุ่งกุลา ปี 2544 ครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศกำหนดให้ลำน้ำเสียวใหญ่เป็นทางน้ำชลประทานประเทศที่ 4 ปัญหาที่สำคัญของลำเสียวใหญ่ นั่นก็คือเมื่อถึงฤดูแล้งน้ำจะขาดแคลนเพราะไม่มีแหล่งน้ำต้นทุน และเมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำจะหลากท่วมล้นคันคูเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะบริเวณอำเภอปทุมรัฐอำเภอเกษตรวิสัยและอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากบ่อยครั้งโดยมีปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมอยู่2ปัจจัยด้วยกันดังนี้ครับปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์มีความลาดชันของพื้นที่ที่ต่ำส่งผลให้อัตราการไหลของน้ำนั้นช้าไม่สะดวกเมื่อมีมวลน้ำมหาศาลไหลเข้าสู่พื้นที่ดังกล่าวก็มักจะเกิดการเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ การเกษตรและพื้นที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้ง ขอดูสไลด์หน่อยครับ สไลด์นี้จะแสดงให้เห็นถึงค่าระดับความลาดชันในระยะต่างๆของลำเสียวใหญ่ครับท่านประธาน จุดกิโลเมตรที่0ถึงจุดกิโลเมตรที่50ระดับความลาดชันต่างกันถึง35เมตร กิโลเมตรที่50ถึงกิโลเมตรที่100นะครับความลาดชันต่างกัน8เมตร กิโลเมตรที่100ถึงกิโลเมตรที่150มีความลาดชันเพียง2เมตรเท่านั้นเอง นี่แสดงให้เห็นว่าจุดระดับพื้นน้ำลำเสียวใหญ่มักมีปัญหาเอ่อท่วมในจุดที่ slope ต่ำถ้าตามกราฟนี้จะอยู่ที่ ฝายบ้านกู่กาสิงฝายบ้านหนองเบนประตูน้ำกู่กาสิงเมืองบัวนะครับมักจะได้รับผลกระทบน้ำเอ่อล้นอยู่ตลอดที่เห็นได้ชัดท่านประธานครับในช่วงปีที่ผ่านมาอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำเสียวใหญ่ผนังกั้นน้ำแตกมวลน้ำมหาศาล6ล้านลูกบาศก์เมตรทะลักลงสู่ลำเสียวใหญ่ครับนาล่มเสียหายกว่า 12,000 ไร่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจนถึงปัจจุบันท่านประธานครับผ่านมาแล้ว6เดือนพี่น้องเกษตรกรชาวนาในเขตน้ำท่วมที่ผ่านการสำรวจความเสียหายนี่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากรัฐบาลแต่ประการใด2ครับเกิดจากปัจจัยทางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาในตลอดระยะช่วงเวลาที่ผ่านมาเราปฏิเสธไม่ได้ว่าลำน้ำมีการสะสมตะกอนส่งผลให้บางพื้นที่มีความตื้นเขินความจุในการกักเก็บน้ำลดลง เมื่อมีมวลน้ำมหาศาลเกินศักยภาพน้ำก็ต้องล้นตลิ่งและท่วมพื้นที่รอบข้างซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกและพื้นที่อยู่อาศัยความเสียหายที่เกิดขึ้นในทุกๆปีเช่นนี้ครับส่งผลทำให้พี่น้องชาวนาขาดกำลังใจท่านประธานเราไม่อาจสั่งฟ้าสั่งธรรมชาติได้ครับท่านประธานแต่ผมเชื่อว่าเราสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ดีกว่านี้เมื่อเกิดน้ำท่วมรัฐบาลควรบริหารจัดการให้ทันท่วงทีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรอไม่ได้ครับที่สำคัญในระยะยาวนี่ควรมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในพื้นที่ลุ่มน้ำเสียใหญ่ให้หมดไปเสียทีเมื่อข่าวท่านนายกเศรษฐาทวีสินขออนุญาตที่เอ่ยนามครับท่านลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดท่านกล่าวตอนหนึ่งครับว่าผมเป็นนายกร้อยเอ็ดต้องไม่มีท่วมไม่มีแล้งในวันนี้ผมจึงได้แต่หวังภาวนาครับว่าในปีหน้านี้แม้จะอยู่ในรัฐบาลของท่านนายกแพทองธารท่านจะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนายกเศรษฐา เร่งดำเนินการทำให้ทุ่งกุลาร้องไห้ไม่มีท่วมไม่มีแล้งวันนี้ผมจึงขอตั้งกระทู้ผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อเป็นการสร้างสัญญาประชาคมครับระหว่างผมซึ่งเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนกับท่านรัฐมนตรีผู้เป็นตัวแทนรัฐบาลว่ากรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำเสียวใหญ่อย่างไรและการจ่ายเงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่น้ำท่วมฤดูการผลิตที่ผ่านมา 67/68 จะได้รับหรือไม่ และจะได้รับเมื่อไหร่เป็นคำถามที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
ขอบคุณฮะเชิญท่าน
ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณคำตอบจากท่านรัฐมนตรีที่ได้ให้ความกรุณาตอบคำถามถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาที่เหล่านี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับแต่อยู่คู่กับพี่น้องชาวนาทุ่งกุลาร้องไห้ มายาวนาน ผมหวังว่าท่านจะดำเนินการตามที่ท่านได้ชี้แจง แต่ยังมีบางคำถามนะครับที่ท่านรัฐมนตรียังไม่ได้ตอบ อย่างเช่นประเด็นเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ถ้าท่านตอบได้ก็รบกวนเป็นการตอบเสริมในคำถามที่2หน่อยก็ได้ครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยนอกจากจะประสบปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากแล้ว พวกเรายังขาดแคลนน้ำในฤดูน้ำแล้ง ในบางปีปัญหานี้สร้างความเสียหายครับในการอุปโภคบริโภคกระทบการเกษตรเป็นวงกว้าง โดยสาเหตุของปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มีปัจจัยดังนี้ครับ 1. พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยน้อยมากครับ ปีไหนที่ไม่มีพายุเข้าเนี่ยอยู่ที่ 1,200 มิลลิเมตรแค่นั้นเอง น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนของประเทศไทยครับที่อยู่ที่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 มิลลิเมตรต่ำกว่าเกือบครึ่ง ประเด็นที่2ครับ แหล่งน้ำบาดาลใต้ดินไม่สามารถนำขึ้นมาใช้ได้ท่านประธานครับ ยกตัวอย่างในพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดที่เห็นในสไลด์ครับที่วงกลมแดงๆนะครับ เป็นพื้นที่น้ำเค็มที่มีคุณภาพต่ำไม่สามารถนำมาอุปโภคบริโภคและใช้ในกิจกรรมการเกษตรได้ 3 ครับพื้นที่ชลประทานไม่ครอบคลุมแหล่งน้ำต้นทุนไม่เพียงพอ พื้นที่ต้นน้ำของลำเสียวใหญ่อย่างอ่างเก็บน้ำหนองบ่ออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม มีปริมาณการกักเก็บแค่ 3.5 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่กักเก็บในลำเสียว 245 กิโลเมตร ก็มีปริมาณกักเก็บแค่27 ล้านลูกบาศก์เมตร ในบางปีครับไม่สามารถกักเก็บได้เต็มศักยภาพ นี่จึงเป็นสาเหตุของปัญหาการขาดแคลนน้ำของพี่น้องชาวทุ่งกุลามาโดยตลอด หากลำเสียวใหญ่ มีน้ำก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่เส้นนี้มีเลือดมาหล่อเลี้ยง สามารถกระจายเลือดไปยังเส้นเลือดฝอยต่างๆทั่วร่างกาย ซึ่งทั่วทุ่งกุลาร้องไห้มีคลองจัดรูปที่ดินที่เรียกว่าคลองรีโมเดลลิ่งที่ทำหน้าที่เป็นเส้นเลือดฝอยของกรมพัฒนาที่ดินอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดครับ พัฒนาไว้ตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วครับ สามารถกระจายน้ำต่อจากแหล่งน้ำลำเสียวใหญ่ไปได้ทั่วทุ่งกุลาร้องไห้ ปีนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในพื้นที่ทุ่งกุลาบ้านผม พอยิ้มได้บ้างครับท่านประธานครับ สาเหตุแรกก็เกิดจากรัฐบาลครับ ยอมถอยนโยบายปุ๋ยคนละครึ่ง คืนโครงการเงินช่วยเหลือ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาทให้ชาวนาพรุ่งนี้ก็คงจะเข้ากระเป๋าชาวนาทั่วประเทศ และสาเหตุที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ทำให้ชาวนายิ้มได้ นั่นก็คือ ผลผลิตปีนี้ครับ นาปีเพิ่มขึ้นจากเดิมมาก จากเดิมนาข้าวนาปีนาหอมมะลิ1ไร่เนี่ยได้ข้าวเพียงแค่ 300-400 กิโลกรัม ปีนี้ครับพี่น้องชาวนาบ้านผม นา1ไร่ ทำข้าวได้ 500ถึง800 กิโลกรัมครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากปริมาณน้ำที่พอดีครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เรียนท่านประธานเพิ่มเติมนะครับว่า ถ้าเรามีน้ำที่เพียงพอเนี่ยข้าวหอมมะลิ 105 สามารถขับศักยภาพข้าวออกมาได้ไร่หนึ่งตันก็ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ยังได้เลยครับ นี่จึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการจัดการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุนจึงเป็นเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องดำเนินการ หากต้องการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้อย่างยั่งยืน ในปี 2548 ท่านประธานครับ มีความพยายามจากกรมชลประทาน ที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องลุ่มเสียวใหญ่ทุ่งกุลาร้องไห้ โดยมีการศึกษาโครงการผันน้ำจากแม่น้ำชี สู่อ่างเก็บน้ำห้วยแล้ง อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแดง อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแคนในอำเภอจตุรพักษ์พิมาน แล้วปล่อยลงสู่ลำเสียวใหญ่ตอนกลาง เพื่อเพิ่มแหล่งน้ำต้นทุน แก้ไขปัญหาน้ำแล้ง ผ่านมาแล้วครับ 20 ปี ผลการสำรวจโครงการดังกล่าว ก็ยังไม่เป็นรูปธรรม ผมเองในฐานะผู้แทนราษฎรของพี่น้องในพื้นที่ พี่น้องประชาชน ผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้สอบถามครับ ผู้แทนน้ำซี่ไหลถิ่มจนจนอยู่หั่นเป็นหยังคือบอมาใส่น้ำเสียวบ้านเฮาแหน่วันนี้ผมต้องการคำตอบครับ จากการศึกษาข้อมูลผลการทำวิจัยของโครงการดังกล่าวเนี่ยผมมองประเด็นชวนตั้งข้อสังเกต 4 หลักคิดดังนี้ครับ เพื่อให้ท่านประธานเห็นว่าการผันน้ำมีความจำเป็นมากน้อยเพียงใด หลักคิดแรกครับ ผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบน้อยมาก เนื่องจากในพื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกว้าง เปรียบเทียบกับความเดือดร้อนประชาชนแทบไม่ได้รับผลกระทบเลยหลักคิดที่2ครับหากมีการผันน้ำจากแม่น้ำชีสู่ลำเสียวใหญ่เนี่ยจะสามารถเพิ่มน้ำให้กับอ่างกักเก็บต่างๆเนี่ย1-2 เท่านะครับ หลักที่3ก็คือปริมาณแม่น้ำชีในปีที่มีปริมาณน้ำมากเนี่ยจากผลการศึกษาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,800 ล้านลูกบาศก์เมตร หากจะต้องสูบเข้าลำเสียวใหญ่ ซึ่งใช้น้ำแค่ 25 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นอัตราส่วน 1.4 เองครับ ถือว่าใช้น้ำน้อยมาก และหลักคิดที่4นี่คือความคุ้มค่าของโครงการผันน้ำจากแม่น้ำชีสู่ห้วยแล้งห้วยกุดแดงห้วยกุดแคนลำเสียวใหญ่ตอนกลาง งบประมาณเมื่อ 20 ปีก่อนอยู่ที่ 1,000 ล้านกว่าบาท ถ้าถามผมครับ ผมมองว่าเงินแค่ 1,000 ล้านเนี่ยที่รัฐจะต้องมาชดเชยมาดูแลมาเยียวยาเนี่ยคุ้มกว่ากันเยอะท่านประธานนะ และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งนอกจากโครงการขนาดใหญ่แล้ว การเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำตามที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียน เป็นเรื่องสำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นการขุดลอก สร้างพื้นที่แก้มลิงสร้างฝายกักเก็บ หรือสร้างประตูระบายน้ำในพื้นที่ที่จำเป็นเหมาะสม ซึ่งลำเสียวใหญ่มีฝายและประตูระบายน้ำอยู่ 24 แห่ง แต่ยังมีพื้นที่ที่ยังมีปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเพื่อรอการดำเนินการอีกมากมายครับ เช่นพื้นที่ตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยที่ผ่านมากรมชลประทานได้ศึกษา ออกแบบสำรวจสร้างประตูระบายน้ำเมืองเกษตรบ้านเมืองบัว เพื่อแก้ปัญหาท่วมแล้ง แต่หลายปีแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เลยเคยได้รับงบประมาณในการดำเนินการ เหล่านี้คือปัญหาของพี่น้องประชาชน ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ภาครัฐมีการออกแบบสำรวจ ศึกษาโครงการต่างๆ มากมาย ใช้งบประมาณในการศึกษาแผ่นของแผ่นดินไปไม่น้อยครับ แต่สิ่งที่ทำได้มีเพียงการให้ความหวังแบบเลื่อนลอย ดังนั้นคำถามสุดท้ายท่านประธานครับ ผมจึงขอฝากคำถามผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี ว่าท่านมีแนวทางในการแก้ไขน้ำแล้ง ขาดแคลนแหล่งน้ำต้นทุน ในพื้นที่ลุ่มน้ำเสียวใหญ่อย่างไร อีกทั้งโครงการผันน้ำชี สู่ลำน้ำเสียวใหญ่ตอนกลาง และโครงการก่อสร้างเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำในลำเสียวใหญ่ มีความคืบหน้าอย่างไร มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะมีการนำผลการศึกษาต่างๆ มาพิจารณาดำเนินการศึกษา และหากเป็นไปได้จะดำเนินการเมื่อไหร่ เป็นคำถามสุดท้ายครับด้วยความเคารพท่านประธานครับ
ขอบคุณมาก